พระพยอมกัลยาโนพระนักเทศน์ชื่อดังเทศนาพร้อมกับให้ข้อคิดสุขทุกที่ที่มีธรรมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากโดยได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน ที่อาคารศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้คณะผลิตกรรมทางการเกษตรร่วมกับเทศบาลเมืองแม่โจ้ได้จัดโครงการส่งเสริมจริยธรรมคุณธรรมโดยนิมนต์พระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีพระนักเทศน์ชื่อดังบรรยายธรรมให้กับนักศึกษาบุคลากรในมหาวิทยาลัยและประชาชนผู้สนใจรวม สามพัน คนได้รับฟังพร้อมข้อคิดซึ่งพระพยอมได้ให้ข้อคิดเรื่องสามงอคือโง่งอนและงก
ครับก็กิจกรรมในวันนี้ของเทศบาล
ถ้าหากเราตัดกิเลสจากสามงอนี้ได้ทำให้เรามีความสุขในการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งในการบรรยายนั้นพระพยอมได้สอดแทรกมุกตลกเรียกเสียงหัวเราะจากผู้เข้าร่วมรับฟังตลอดรายการนอกจากนี้พระพยอมยังได้แจกหนังสือการ์ตูนธรรมะให้แก่เด็กและแจกหนังสือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้กับผู้ร่วมรับฟังอีกด้วยทางด้านนายปิยศักดิ์ยโสธนชัยนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ได้กล่าวว่าธรรมะเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับสังคมปัจจุบันจึงได้จัดให้นักศึกษาบุคลากรในมหาวิทยาลัยแม่โจ้และประชาชนทั่วไปได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
นะครับในการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับจะไม่หลงงมงายกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับ พระพยอมนะครับก็ในสายทางในทางศาสนาเขาเรียกว่าเป็นพระพัฒนา แล้วก็มันมีประโยชน์สำหรับพี่น้องจริงๆนะครับเพราะว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เรารู้จักการใช้ชีวิตที่พอเพียงการทำอะไรที่อยู่ในระเบียบอยู่กรอบของสังคมและก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับคือทำให้ชีวิตเรามีความสุขโดยการพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับไม่ใช่ไปพึ่งเรื่องโชคลางของขลังไปพึ่งกับสิ่งที่มองไม่เห็นครับผม